สวัสดีนักลงทุนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดียลงทุนนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2025 นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ หลังจากที่ปิดตลาดไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องบอกว่ามีข้อมูลน่าสนใจเยอะมากเลยค่ะ ทั้งจาก Investopedia CNBC Bloomberg Tech แล้วก็รายงานวิเคราะห์ต่างๆ ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นสำคัญๆกันนะคะ ทั้งดัชนีหลักๆ หุ้นรายตัวที่น่าสนใจ แล้วก็ปัจจัยใหญ่ ๆ ที่กระทบตลาดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็อย่างที่ว่าเลยครับ สัปดาห์นี้ตลาดสหรัฐนี่มีความผันผวนน่าสนใจจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะแรงขายในกลุ่มเทคที่เคยเป็นดาวเด่นมาตลอดนี่เห็นได้ชัดเลย แล้วก็ยังมีเรื่อง government shutdown นะครับ การปิดหน่วยงานรัฐบาลบางส่วนที่ยังยืดเยื้อไม่จบสักที ซึ่งมันก็กระทบความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจบางตัวเนี่ยล่าช้าไปด้วย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูครับว่าภาพรวมตอนนี้เป็นยังไง มีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดก่อนเลยนะคะ สัปดาห์นี้ดัชนีหลักๆนะคะ
ครับ
ปิดลบหมดเลยค่ะ ทั้ง 3 ตลาดเลย
อืม
แม้ว่าวันศุกร์จะเห็นดีดกลับขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะคะ อาจจะเพราะว่ามีความหวังเรื่อง shutdown นิด
ครับ ใช่ครับ มีความหวังล่มๆแล้งๆนิดนึง
ๆ ใช่ค่ะ อย่างข้อมูลจาก Investopedia เขาสรุปมาว่า ดัชนี Nasdaq Composite เนี่ยโดนหนักสุดเลยค่ะ ปิดลบไปประมาณ 3%
โอ้3%
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แย่ที่สุดตั้งแต่เดือนเมษายนเลยนะคะ
หนักจริงครับ Nasdaq นี่ ส่วน S&P 500 ก็ปิดลบไปราวๆ 1.6%ครับ
ค่ะ แล้วก็ Dow Jones Industrial Average อันนี้ลงประมาณ 1.2%ในรอบสัปดาห์ ก็ถือว่าบรรยากาศโดยรวมไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ครับ
และปัจจัยหลักๆ ที่กดดันตลาดในสัปดาห์นี้มันมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีหลายเรื่องประกอบกันเลยครับ เรื่องแรกที่ยังคุยกันต่อเนื่องก็คือ ความกังวลเกี่ยวกับ valuation นะครับ
ครับ มูลค่าหุ้น ใช่ครับ มูลค่าหุ้นกลุ่มเทคทะโดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวกับ AI ที่ร้อนแรงมานานมาก นักลงทุนเริ่มไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ราคามันสูงไปหรือยังนะ อันนี้เป็นตัวกดดันสำคัญเลยครับ อีกเรื่องที่กระทบเป็นวงกว้าง แล้วก็ยืดเยื้อมานานก็คือ government shutdown นั่นแหละครับ
อ๋อ ที่ยังไม่จบ
ใช่ครับ เข้าสู่วันที่ 38 แล้วนะ นับถึงวันศุกร์ คือสถานการณ์นี้มันบั่นทอนความเชื่อมั่นผู้บริโภคชัดเจนเลย อย่างตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมอมิชิแกนที่ออกมาเบื้องต้นเนี่ย ต่ำสุดตั้งแต่มิถุนาปี 2022 เลยนะครับ
โห นานมากเลยนะคะ
นานมากครับ ตอนนั้นคือช่วงเงินเฟ้อพุ่งแรงๆ หลังโควิดเลยนะ แล้ว shutdown เนี่ยมันยังทำให้การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญๆ อย่างตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนตุลาเนี่ยต้องเลื่อนออกไปด้วยครับ
เหมือนกับว่าพอไม่มีข้อมูลทางการออกมา ข้อมูลจากฝั่งเอกชนที่ออกมาก็ดูไม่ค่อยดีไปด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ อย่างข้อมูลจาก Challenger Gray and Christmas ที่รายงานออกมาวันพฤหัสนะครับ เขาบอกว่าตัวเลขการประกาศปลดพนักงานในเดือนตุลาคมเนี่ย พุ่งสูงที่สุด ถ้าเทียบกับเดือนตุลาปีก่อนๆนะครับ ในรอบกว่า 20 ปีเลย
20 ปี
ใช่ครับ นี่เป็นสัญญาณชัดเลยว่าตลาดแรงงานสหรัฐกำลังอ่อนตัวลง ซึ่งข้อมูลพวกนี้มันยิ่งไปเสริมการคาดการณ์ของตลาดว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอาจจะต้องลดดอกเบี้ยอีกครั้ง
อ๋อ ในเดือนธันวา
ใช่ครับ ในการประชุมเดือนธันวาที่จะถึงนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่เหมือนท้ายสัปดาห์ก็พอจะมีความหวังขึ้นมาบ้างนิดนึง
มีความพยายามครับ คือมีข่าวว่าทางเดโมแครตเขายื่นข้อเสนอจะคลี่คลาย shutdown นะแต่สุดท้ายก็โดนรีพับลิกันปฏิเสธไป
ค่ะ อ้าว
ครับ แต่ก็นั่นแหละ ความพยายามนี้ก็พอช่วยพยุงตลาดวันศุกร์ได้บ้างนิดหน่อยจริง ๆ ประเด็น shutdown เนี่ย นักวิเคราะห์อย่างเจเรมีซีเจลจากวอร์ทันนะครับ หรือจิมพอลเซนที่ให้สัมภาษณ์กับ CNBC เนี่ยเขาก็มองตรงกันว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตาใกล้ชิดเลย เพราะมันกระทบความเชื่อมั่นกิจกรรมเศรษฐกิจโดยตรงเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันต่อที่กลุ่มหุ้นแล้วก็อุตสาหกรรมที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่าค่ะ แน่นอนว่ากลุ่มที่ถูกพูดถึงมากสุด ผันผวนหนักสุด ก็หนีไม่พ้นเทคโนโลยีกับ AI นี่แหละค่ะ แต่มุมมองนักวิเคราะห์ตอนนี้ก็ดูจะแบบว่าแตกต่างกันพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ ความเห็นที่หลากหลายมาก อย่างแดนไอฟส์จาก Wedbush ที่คุยกับ CNBC นะครับ เขายังมองบวกมาก ๆ เลย เขาเชื่อว่าหุ้นเทคยังไปต่อได้อีก 8-10%นะ ในช่วงที่เหลือของปีนี้
โห
ครับ เขาชอบ Meta กับ Microsoft เป็นพิเศษเลย ถึงกับใช้คำว่า table pounder
อืม คือให้ซื้อหนัก
ใช่ครับ แนะนำให้ซื้อหนักแน่นเลย แม้จะยอมรับว่ากังวลเรื่องงบลงทุนหรือ CAPEX ที่สูงมากเหมือนกัน เขายังมองบวกกับ Apple ด้วยนะครับ จากข่าวดีลเรื่อง AI กับ Google แต่เขาก็เตือนไว้นะครับว่าปี 2026 เนี่ย อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Shake Out คือการคัดกรองครั้งใหญ่ในหุ้นกลุ่ม AI ที่อาจจะไม่ใช่ของจริงไงครับ
อ๋อ คัดของจริงของปลอม
ประมาณนั้นครับ ขณะที่เจเรมี่ซีเกิลเองก็มองว่ากระแส AI ยังไม่น่าจบง่ายๆ การปรับฐานนี่เป็นเรื่องปกติ แต่จิมพาวเซนกลับมองต่างมุมเลยนะครับ เขาแนะนำให้นักลงทุน underweight
ลดน้ำหนัก
ใช่ครับ ลดน้ำหนักลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคตอนนี้เลย มุมมองนี้ต่างกันชัดเจนมากครับ
ต่างกันจริง ๆ ค่ะ แล้วมีมุมมองอื่นอีกไหมคะ
มีที่น่าสนใจครับ คือ BCA Research เขาเสนอไอเดียเทรดแบบสวนทางกับกระแสหลักเลย เขาแนะนำให้ long หรือซื้อหุ้นกลุ่มผู้ผลิตชิปในเกาหลีใต้ไต้หวัน อย่างพวก TSMC SK Hynix Samsung อะครับ
อ๋อ ไปทางเอเชีย
ใช่ครับ แต่ให้ไป short หรือขายหุ้นกลุ่ม Hyperscalers ของสหรัฐ ก็คือพวกบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ที่ทำ Cloud Data Center ใหญ่ๆอะครับ Microsoft Google Amazon Meta Oracle
ทำไมถึงมองสวนทางขนาดนั้นล่ะคะ
เหตุผลหลักที่ BCA Research มองซึ่ง Investopedia ก็นำมารายงานนะครับ ก็คือความเสี่ยงจากที่กลุ่ม Hyperscalers พวกนี้ต้องทุ่มงบลงทุน CAPEX มหาศาลไปกับ AI ซึ่งอาจจะไปกดดันกำไร กดดันผลตอบแทนในอนาคตได้ครับ
พอพูดถึงเรื่องลงทุนมหาศาลใน AI ก็นึกถึง OpenAI เลยค่ะ ประเด็นนี้มีความคืบหน้าอะไรน่าสนใจไหมคะ ดูเป็นเรื่องใหญ่ใช้เงินเยอะมาก
ใช่ครับ OpenAI นี่เป็นที่จับตาใกล้ชิดเลย ประเด็นหลักๆ ก็คือแผนลงทุนด้าน Compute หรือพลังประมวลผล ที่มีข่าวว่าอาจจะต้องใช้เงินสูงถึง 1.4 ล้านล้านดอลลาร์
โห
ครับ เยอะมาก และคำถามสำคัญคือ OpenAI จะสร้างรายได้ทันเป้าที่ตั้งไว้ไหม คือ 20 พันล้านดอลลาร์ปีนี้ แล้วก็มากกว่า 100 พันล้านในอีก 5 ปีข้างหน้า คือก่อนหน้านี้มีประเด็นที่ CFO เขาให้สัมภาษณ์ทำนองว่าอาจจะต้องขอการสนับสนุนจากรัฐบาล
อืทำให้คนกังวล
ใช่ครับ สร้างความกังวลในตลาดพอสมควรเลย อย่างที่ Bloomberg Tech กับ CNBC เขารายงาน แต่ล่าสุดผู้บริหารระดับสูงก็ออกมาปฏิเสธแนวคิดนั้นแล้วนะครับ บอกว่าจะพึ่งพารายได้บริษัทเองในการลงทุน แต่ก็มีรายงานเพิ่มเติมจาก Bloomberg อีกว่า OpenAI เนี่ยได้ยื่นเรื่องขอให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยช่วยขยายสิทธิประโยชน์ทางภาษี จากกฎหมาย Chips Act นะครับที่ส่งเสริมการผลิตชิป ให้ครอบคลุมไปถึงการสร้าง Data Center ของบริษัทด้วย
อ๋อ ก็ยังพยายามหาทางลดต้นทุนอยู่
ครับก็ต้องตามดูกันครับว่าจะได้รับอนุมัติไหม
ค่ะ ทีนี้มาดูหุ้นรายตัวที่เคลื่อนไหวเด่นๆ ในสัปดาห์นี้กันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มที่เทสลาเลย มีข่าวใหญ่เรื่องค่าตอบแทนอีลอน มัสก์
ใช่ครับ หุ้นเทสลานี่ปรับลงไปเกือบ 4%เลยนะในวันศุกร์ หลังจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยอนุมัติด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นเลยกว่า 75%ให้กับแผนค่าตอบแทนมูลค่ามหาศาลของอีลอน มัสก์ซึ่งจะทำได้ตามเป้านะครับ เป้าที่ท้าทายมากๆเนี่ยมูลค่ารวมอาจสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์
1 ล้านล้าน
ครับ เป้าที่ว่าก็โหดมาก เช่น ต้องผลิตรถให้ได้ 20 ล้านคันต่อปี แล้วก็ผลิตหุ่นยนต์ Optimus ให้ได้ 10 ล้านตัวต่อปี
โห ฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
ครับ เรื่องนี้แน่นอนว่าความเห็นนักวิเคราะห์ นักลงทุนแตกต่างกันมาก ทั้งเรื่องความเป็นไปได้จริง แล้วก็ความเสี่ยงที่ตามมา ข้อมูลนี้มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้ง Investopedia CNBC Bloomberg Tech มีบทวิเคราะห์จาก Wall Street Journal ด้วย ที่มองว่านี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ของ Tesla เลย ที่จะเปลี่ยนตัวเองจากบริษัทรถยนต์ ไปเป็นบริษัทหุ่นยนต์และ AI
ท้าทายสุดๆ จริง ๆ ค่ะ
อีกตัวที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ ก็คือ Meta นะครับ
Meta ก็ยังอยู่ในความสนใจครับ มีทั้งมุมมองบวกอย่างที่แดนไอซ์บอกว่าเป็น stable pounder
ค่ะ
หรือนักลงทุนอย่าง Steve Weiss Karen Finerman จากรายการ Fast Money ทาง CNBC ที่บอกว่ารอจังหวะซื้อเพิ่มอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลเรื่อง CapEx ที่สูงลิ่วอย่างที่ Jeremy Siegel เตือนไว้เหมือนกัน ก็เป็นหุ้นที่นักลงทุนต้องชั่งน้ำหนักครับ ระหว่างโอกาสโตกับความเสี่ยงเรื่องต้นทุน แล้วก็มีข่าวร้ายสำหรับแฟนเกม GTA นะคะ หุ้น Take-Two Interactive ร่วงหนักเลย
ครับ TTWO ร่วงไป 8%เลยครับในวันศุกร์หลังจากบริษัทประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายเกมฟอร์มยักษ์ที่คนรอทั้งโลกอย่าง Grand Theft Auto 6
เลื่อนอีกแล้ว
เลื่อนอีกแล้วครับ เป็นเดือนพฤศจิกายนปี 2026 โน่นเลยครับ
โหอีกนานเลย
ครับ ซึ่ง Investopedia กับ Bloomberg Tech ก็รายงานข่าวนี้ ทาง Bloomberg เขาให้ข้อมูลเพิ่มว่าภาคก่อนหน้า GTA 5 เนี่ย ขายไปได้ตั้ง 220 ล้านชุด
เยอะมาก
ครับ เป็นเกมขายดีอันดับ 2 ตลอดกาล รองจาก Minecraft เท่านั้น การเลื่อนครั้งนี้ถึงจะน่าผิดหวัง แต่ก็สะท้อนว่าเขาอยากให้เกมออกมาสมบูรณ์แบบจริง ๆ เพราะความคาดหวังมันสูงมากครับ
มีหุ้นตัวไหนที่ผลประกอบการออกมาน่าผิดหวังอีกไหมคะสัปดาห์นี้
มี Block ครับ ตัวย่อ XYZ บริษัทแม่ของ Square กับ Cash App อะครับ หุ้นร่วงไปเกือบ 8%เหมือนกัน หลังจากรายงานผลประกอบการ Q3 ออกมา พลาดเป้าทั้งรายได้และกำไรเลยครับ อันนี้ตามข้อมูลจาก Investopedia
แต่ในทางกลับทางก็มีดาวเด่นที่ผลประกอบการดีเกินคาดอย่าง Expedia นะคะ EXPE พุ่งแรงมากวันศุกร์
ใช่เลยครับ Expedia หรือ EXPE เนี่ยกลายเป็นหุ้นที่ทำผลงานดีที่สุดใน S&P 500 เลย เมื่อวันศุกร์ราคาพุ่งไปกว่า 17%
โห เยอะมากค่ะ
ครับ หลังจากรายงานกำไร Q3 ออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้มาก แรงหนุนสำคัญก็มาจากความต้องการเดินทางในประเทศที่ยังแข็งแกร่งมาก ๆ บริษัทยังปรับเพิ่มคาดการณ์รายได้ทั้งปีขึ้นอีกด้วย ที่น่าสนใจคือ CFO เขาให้ข้อมูลกับ Investopedia ว่ายอดจองที่แข็งแกร่งเนี่ยไม่ได้มาจากแค่คนรวยนะ
อ๋อ
แต่ยังรวมถึงกลุ่มลูกค้าทั่วไปหรือ lower end ด้วย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีครับ
ในรายการ Fast Money ของ CNBC เหมือนก็มีพูดถึงหุ้นอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วยนะคะ
ครับ มีหลายตัวเลย อย่าง Boeing BA ที่ได้ข่าวดีจากกระทรวงยุติธรรมหรือ DOJ ว่าจะไม่สั่งฟ้องคดีอาญาเรื่องเครื่อง 737 MAX แล้ว ซึ่ง Steve Grasso เขามองว่าเป็นปัจจัยบวกช่วยคลายกังวลไปได้เปลาะหนึ่ง
ค่ะ
Dominion Energy D อันนี้หุ้นสาธารณูปโภคที่ Brunavin Ison ชี้ว่าจะได้ประโยชน์จากกระแส Data Center Boom เพราะมีพื้นที่ให้บริการในรัฐที่เป็นศูนย์กลาง Data Center อย่างเวอร์จิเนีย เท็กซัส โอไฮโอ แถมปันผลก็น่าสนใจประมาณ 3% Dell DELL ที่ Karen Finerman มองว่าน่าสนใจ หลังจากราคาลงมา แล้วก็อาจเป็นทางเลือกลงทุนธีม AI ที่ valuation ไม่แพงเท่าตัวอื่น แถมอาจจะได้ประโยชน์ถ้าคู่แข่งอย่าง Super Micro มีปัญหา แล้วก็สุดท้ายทีมซีโมก็แนะนำให้จับตากลุ่มเหมืองทอง Gold Miners หลังจากราคาปรับฐานลงมา มองว่าเป็นจังหวะน่าสนใจ เพราะพื้นฐานทองคำยังไม่ได้เปลี่ยนครับ
ยังมีหุ้นกลุ่มอื่นที่นักวิเคราะห์จับตาอีกไหมคะ
มีกลุ่ม Buy Now Pay Later อย่าง Affirm AFRM ครับ CEO Max Levchin เขาให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg Technology นะครับ ยืนยันว่าภาพรวมผู้บริโภคยังแข็งแกร่งอยู่ ใช้จ่ายชำระหนี้เป็นปกติ ทำให้บริษัทโตได้ดี และก็ขยายความร่วมมือกับพันธมิตรรายใหญ่ต่อเนื่อง ทั้ง Amazon Shopify Apple Costco ล่าสุดก็เริ่มรุกเข้าภาคบริการด้วย
อ๋อค่ะ
นอกจากนี้ Ali Flynn Phillips จาก Obermayer Wealth Partners ให้สัมภาษณ์กับ CNBC มองว่า Sherwin-Williams SHW บริษัทสีทาบ้านยักษ์ใหญ่ก็น่าสนใจครับ เขาคาดว่าถ้าดอกเบี้ยเริ่มลงเนี่ย จะกระตุ้นให้เกิดรอบการทาสีปรับปรุงบ้านครั้งใหญ่ Repaint Remodel Cycle ประกอบกับบริษัทเพิ่งประกาศจะขึ้นราคาสินค้าอีก 7%ในเดือนมกราปีหน้า ซึ่งน่าจะช่วยหนุนทั้งกำไร ทั้งมาร์จิ้นได้ดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขยับมาดูฝั่งตลาดคริปโตเคอเรนซีกันบ้างค่ะ สัปดาห์นี้ก็ดูจะผันผวนหนักไม่แพ้ตลาดหุ้นเลยนะคะ
หนักหน่วงทีเดียวครับ ภาพรวมราคาและความผันผวนในตลาดคริปโตยังสูงมากครับ Bitcoin BTC แม้ว่าจะดีดกลับขึ้นมาได้บ้างช่วงปลายสัปดาห์ ซื้อขายอยู่แถวๆ103,800 ดอลลาร์หรือ 1,030,800 dollars หลังตลาดหุ้นปิด ตามข้อมูลจาก Investopedia นะครับ แต่ถ้าดูทั้งสัปดาห์แล้วเนี่ยยังติดลบหนักครับ ข้อมูลจาก CNBC Crypto World ตอนเที่ยงวันศุกร์เนี่ยบอกว่า Bitcoin ลบไปประมาณ 8%ในรอบสัปดาห์
8%
ครับ นับเป็นสัปดาห์ที่ 4 ใน 5 สัปดาห์หลังสุดเลยที่ราคาลง ส่วน Ether ETH ยิ่งหนักกว่า ลบไปเกือบ 15%
โห
ครับ เป็นสัปดาห์ที่แย่สุดตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาเลยนะ ส่วน Solana SOL ก็ลงแรงกว่า 16.5%แย่สุดตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาเหมือนกัน ที่สำคัญคือช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย ราคาบิตคอยน์ร่วงหลุดระดับแสนดอลลาร์เป็นครั้งแรกในรอบ 4 เดือนด้วย สร้างความกังวลพอสมควรเลยครับ
แล้วมีมุมมองหรือคาดการณ์อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับทิศทางตลาดคริปโตตอนนี้บ้างคะ โดยเฉพาะเรื่องที่ Galaxy Research ปรับลดเป้าบิตคอยน์ลง
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ Galaxy Research เพิ่งปรับลดเป้าหมายราคาบิตคอยน์ณสิ้นปี 2025 ลงมาเหลือ 120,000 ดอลลาร์ จากเดิมที่เคยให้ไว้สูงถึง 185,000 ดอลลาร์เลยนะ
ลดลงเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ Alex Thorn หัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Galaxy ให้สัมภาษณ์ในรายการ CNBC Crypto World ชี้แจงว่าเหตุผลหลักที่ปรับลดเป้าลงเนี่ย ไม่ใช่เพราะราคาที่ร่วงลงมาล่าสุดนะครับ แต่เป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์ leverage wipeout
อ๋อ การล้างพอร์ต
ใช่ครับ การล้างพอร์ตของนักลงทุนที่ใช้ leverage สูง ซึ่งเกิดขึ้นรุนแรงมากเมื่อวันที่ 10 ตุลาที่ผ่านมา เหตุการณ์นั้นส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสภาพคล่องในตลาด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ Galaxy ให้ความสำคัญมากกว่าความผันผวนของราคาในระยะสั้นครับ
น่าสนใจค่ะว่าเขามองไปที่โครงสร้างตลาดมากกว่าราคา แล้วปัจจัยอะไรที่กดดันตลาดคริปโตในระยะสั้นตอนนี้อีกบ้างคะ มีแนวรับสำคัญตรงไหนที่ต้องจับตาไหมคะ
Alex Ford จาก Galaxy มองว่ามีหลายปัจจัยกดดันครับ 1 คือ แรงขายทำกำไรจากผู้ถือครองระยะยาว มีข้อมูลน่าสนใจว่ามีการเคลื่อนย้ายบิตคอยน์มากกว่า 470,000 BTC จากกลุ่มคนที่ถือมานานกว่า 5 ปีภายในปีนี้ ซึ่งถือเป็นการกระจายการถือครองครั้งใหญ่
ค่ะ
2 คือความสนใจของนักลงทุนที่อาจจะหันไปหาสินทรัพย์อื่นที่กำลังร้อนแรงกว่า อย่างเช่น หุ้น AI หรือแม้แต่ทองคำ และ 3 คือสัญญาณทางเทคนิคที่ไม่ค่อยดีนัก ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจจะยังมีความเสี่ยงที่ราคาจะปรับลงต่อได้อีก โดยโทนมองว่าแนวรับสำคัญอาจจะอยู่แถวๆกลางๆ 90,000 ดอลลาร์ หรือ Mid 90K ครับ
กลางๆ 90,000 ถึงแม้ระยะสั้นจะดูไม่ค่อยดี แต่ในระยะยาวยังมีปัจจัยบวกอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ปัจจัยหนุนระยะยาวยังแข็งแกร่ง โดยเฉพาะการยอมรับจากกลุ่มนักลงทุนสถาบันที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เราเห็นพัฒนาการชัดเจนผ่าน Bitcoin ETF แล้วก็ช่องทางลงทุนผ่านบริษัทจัดการความมั่งคั่งต่างๆ อย่างล่าสุด Morgan Stanley ก็เริ่มอนุญาตให้ที่ปรึกษาการลงทุนของบริษัท แนะนำลูกค้าให้จัดสรรเงินลงทุนใน Bitcoin ETF ได้แล้ว
อ๋อ เริ่มมีเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ ในเบื้องต้นสูงสุด 4%ของพอร์ต ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญมากที่แสดงถึงการยอมรับในวงกว้างมากขึ้น นอกจากนี้ การที่ผู้ถือครองระยะยาวขายบิตคอยน์ออกมา ก็เป็นการกระจายฐานผู้ถือครองให้กว้างขึ้น ซึ่งจริง ๆ แล้วถือเป็นผลดีต่อเสถียรภาพราคาในระยะยาวนะครับ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือเรื่อง stable coins ที่มีการถกเถียงกันว่าส่งผลกระทบต่อ Bitcoin ยังไงบ้าง
ครับ ประเด็นนี้ Cathie Wood จาก ARK Invest ให้สัมภาษณ์กับ CNBC แสดงความเห็นว่า stablecoins เนี่ยกำลังเข้ามามีบทบาทในระบบการเงินมากขึ้น โดยเฉพาะด้านการชำระเงิน ซึ่งเป็นบทบาทที่เธอเคยหวังว่า Bitcoin จะทำได้ ทำให้เธอต้องปรับลดมุมมองบวกต่อ Bitcoin ลงเล็กน้อย
อืม
แต่ Alex Thorn จาก Galaxy กลับมองต่างมุมครับ เขามองว่า stablecoins เป็นเรื่องของการขยายอิทธิพลของเงินดอลลาร์สหรัฐ และการพัฒนาระบบชำระเงินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมากกว่า ไม่ได้มาแข่งกับบิตคอยน์โดยตรงในฐานะทองคำดิจิทัล
อ๋อ คนละหน้าที่กัน
ใช่ครับ หรือสินทรัพย์ที่ใช้ป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินเสื่อม debasement hedge แม้จะยอมรับว่า stablecoins ดึงดูดความสนใจและเม็ดเงินลงทุนจาก venture capital ไปส่วนหนึ่งจริง ซึ่งอาจทำให้ความน่าสนใจของ Bitcoin ลดลงไปบ้างในแง่นั้น
เข้าใจมุมมองที่แตกต่างกันค่ะ กลับมาที่ปัจจัยมหภาคกันอีกครั้ง เรื่อง government shutdown นี่ก็ยังคงเป็นตัวถ่วงสำคัญของตลาดอยู่นะคะ
ใช่ครับ ยืดเยื้อมาถึงวันที่38 แล้ว ณ วันศุกร์ 7 พย อย่างที่เกริ่นไปตอนต้น ข้อเสนอล่าสุดของฝั่งเดโมแครตที่จะยอมโหวตเปิดหน่วยงานรัฐบาลชั่วคราว และการต่ออายุมาตรการลดหย่อนภาษีประกันสุขภาพ Affordable Care Act Tax Credits ออกไปอีกปีเนี่ย ก็ถูกฝั่ง Republican ปฏิเสธไปเรียบร้อย ตามรายงานของ Emily Wilkins จาก CNBC
ก็ยังตกลงกันไม่ได้
ครับทำให้สถานการณ์ยังคงไม่มีความชัดเจนว่าจะคลี่คลายได้เมื่อไหร่ และความไม่แน่นอนนี้ก็ยังคงกดดันความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจต่อไปครับ
แล้วภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐกับทิศทางดอกเบี้ยตอนนี้ ตลาดมองไปทางไหนคะ
จากสัญญาณตลาดแรงงานที่อ่อนตัวลงชัดเจน อย่างตัวเลขปลดพนักงานที่พุ่งสูง ประกอบกับความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ตกต่ำสุดๆ เนี่ยทำให้นักลงทุนยิ่งมีความหวังมากขึ้นว่า เฟดอาจจะต้องตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมนี้
ค่ะ เพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ไม่ให้ชะลอตัวแรงเกินไป จิมพอร์เซนก็มองทำนองเดียวกันว่า เฟดน่าจะเข้าสู่วัฏจักรการลดดอกเบี้ยแล้ว แล้วก็จะดำเนินต่อไปในปี 2026 เพราะแนวโน้มเงินเฟ้อเริ่มชะลอลง และความกังวลหลักจะเปลี่ยนไปอยู่ที่เรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจแทนครับ
ก่อนจะไปถึงบทสรุป มีประเด็นเรื่องพลังงานที่น่าสนใจจากทางรัฐมนตรีพลังงานสหรัฐด้วยนะคะ เห็นให้สัมภาษณ์
ครับ รัฐมนตรีพลังงานสหรัฐคริสไรท์ให้สัมภาษณ์พิเศษกับ CNBC จากกรุงเอเธนส์กรีซเลยนะครับ ได้ย้ำถึงบทบาทสำคัญของสหรัฐในการส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ LNG ไปยุโรป เพื่อช่วยลดการพึ่งพาก๊าซจากรัสเซีย โดยเฉพาะการช่วยให้ยูเครนมีพลังงานพอสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง
ค่ะสำคัญมาก
ครับ นอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่ากรีซกำลังกลายเป็นประตูสำคัญหรือ gateway ในการนำเข้า LNG สู่ภูมิภาคยุโรปตะวันออกและยุโรปกลาง โดยเพิ่งมีการลงนามในสัญญาซื้อขาย LNG ระยะยาว 20 ปีเป็นครั้งแรกเลย ระหว่างบริษัทอเมริกันกับกรีซ ซึ่งสะท้อนถึงทิศทางใหม่ด้านพลังงานในยุโรป และความร่วมมือที่แน่นแฟ้นขึ้นกับสหรัฐในประเด็นนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ นี่ก็คือภาพรวมความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวข้องในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่ามีหลายสัญญาณที่ปะปนกันไป ทั้งความเชื่อมั่นในเทคโนโลยี AI ที่ยังคงมีอยู่ แต่ก็มาพร้อมกับความกังวลเรื่องต้นทุน เรื่องการประเมินมูลค่าที่สูงลิ่ว ตลาดคริปโตที่ยังคงผันผวนหนัก แม้จะเริ่มเห็นการยอมรับจากสถาบันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจที่ยังเผชิญกับความไม่แน่นอน โดยเฉพาะจากปัญหา government shutdown ที่ยังหาทางออกไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ท่ามกลางสัญญาณที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเหล่านี้ คำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนในเวลานี้ก็คือ จะปรับสมดุลพอร์ตการลงทุนยังไง ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่มีทั้งโอกาสและความเสี่ยงนะครับ และอะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดในสัปดาห์ถัดไป ไม่ว่าจะเป็นความคืบหน้าเรื่อง shutdown ข้อมูลเศรษฐกิจใหม่ๆ ที่อาจจะทยอยออกมา หรือทิศทางของกลุ่มเทคโนโลยีและตลาดคริปโต ซึ่งล้วนแต่มีผลต่อการตัดสินใจลงทุนทั้งสิ้นครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะ แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ